สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Sugati .com สุขกายสบายใจได้กำไรแน่นอนครับต้องไปที่ช่อง Sugati .com เท่านั้นนะครับ วันนี้ผมจะทำกำไรระยะสั้นในช่วงเวลา 5:59 น.โดยประมาณนะครับวันนี้ตรงกับวันที่ 29 ตุลาคมปี 2564 นะครับแล้ววันนี้ผมจะ trade คู่สกุลเงิน NU นะครับเป็น OTC นะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจากทุนที่มีอยู่200 กว่าบาทนะครับ ทุนเริ่มต้นแค่200 กว่าบาทนะครับ จะสามารถพิชิตเป้าหมายได้ถึง 1,500 สำเร็จหรือไม่นะครับวันนี้นะเรามาลุ้นกัน อย่างไรก็ตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่อง Sugati .com ด้วยนะครับอย่าลืมครับ สำหรับท่านที่สนใจเข้าเรียนรู้เทคนิคก็สามารถทักไลน์ ID ใต้คลิปนี้ได้ทุกเมื่อนะครับ ไลน์ ID วันนี้ เพื่อชีวิตของท่านในวันข้างหน้านะครับ ในการ trade นั้นจำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องมีเทคนิคนะครับ อย่า trade โดยไร้ทิศทางอย่า trade โดยสเปะสปะนะครับ หรืออย่า trade โดยใช้อารมณ์นะครับไม่เป็นผลดีนะครับ มาดูรอบต่อไปครับ รอบต่อไปโอเคครับเราวิเคราะห์เรียบร้อยแล้วนะครับว่า มันจะเป็นเครื่องบินทะยานฟ้านะครับเครื่องบินทะยานฟ้า แน่นอนครับเรา วิเคราะห์อย่างรวดเร็วนะครับ ท่านใดสนใจเทคนิคการวิเคราะห์ก็ ต้องมาเรียนครับต้องมาเรียนนะครับ ถ้าไม่เรียนมันก็ เรียกว่าอะไรครับยังสับสนทิศทางอยู่นะครับ ไม่มีทิศทางไร้ทิศทางนะครับ ก็คือไร้เป้าหมายนั่นเองนะครับดังนั้นรีบมาครับ สรรพสิ่งในโลกนี้นะครับเป็นของไม่เที่ยงนะครับต้องยอมรับความเสี่ยงให้ได้ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน ทำอะไรนะครับก็เสี่ยงทั้งนั้นนะครับไม่ต้องไป คิดมากนะครับ ยอมรับความเสี่ยงให้ได้ชีวิตของคนเรานั้นมันแสนสั้นนะครับ วันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่นะครับ ชีวิต ของเราเราจะต้องหาสิ่งดีๆให้กับร่างกายให้กับชีวิตของเรานะครับ หลายคนหลายท่านนะครับไป พึ่งพายาเสพติดนะครับ พึ่งพาของมึนเมานะครับ คิดว่ามันเป็นหนทาง หลุดพ้นแห่งความทุกข์จริงๆแล้วมันเพิ่มเติมซ้ำเติมตนเองนะครับเป็นสิ่งที่ ถือว่า เป็นคนพาลนะครับเป็นคนพาลนะครับท่านใดที่ เสพยาเสพติดนะครับดื่มสุราเมรัยพวกนี้ของมึนเมาทั้งหลายทั้งปวง ทำให้เราขาดสตินะครับถือว่าอยู่ในพวกคนพาลนะครับ จระเข้อ้าปากนะครับรอบนี้จะเป็นจระเข้อ้าปากไหมนะครับ เราต้องใช้สติอย่างรวดเร็วนะครับนะพร้อมกับบรรยายไปด้วยก็ต้อง วิเคราะห์อย่างรวดเร็วโอเคครับจระเข้อ้าปาก มั่นใจนะครับ ลุ้นกันครับลุ้นกันนะอเสวนาจะพาลานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคารมุตตมังนะครับการคบ คนพาลพาลพาไปหาผิดนะคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลนะครับนะ บูชาบุคคลที่ควรบูชาอย่าไปบูชาต้นไม้ กบเขียดเต่าอะไรนะบ้าๆบอๆนะชีวิตของคนเรา เรานี่เป็นมนุษย์ผู้มีใจสูงนะครับมนุษย์โสนะครับของเรา ผู้มีใจสูงนะครับดังนั้น สัตว์เดรัจฉานทั้งหลายนะครับมัน เรียกว่าต่ำกว่าเรานะครับเราก็ อย่าไปบูชาถึงขนาดต้องไปจุดธูปนะ กราบไหว้นะต้นไม้กราบไหว้ นะเห็นอะไรแปลกๆนี่ไหว้บูชาไปหมดนะฮะสังคมไทยทุกวันนี้บ้าๆบอๆเละเทะตุ้มเป๊ะนะครับ นะ บูชาคนที่ควรบูชานะ เราเป็น มนุษย์ผู้ที่ว่าเกิดมา ยากลำบากแสนเข็ญนะครับสร้างบุญด้วยการสร้างบุญมหาศาลนะครับก็จะได้เกิดเป็นมนุษย์เนี่ยเกิดมาแล้วจะอุดมสมบูรณ์ไม่พิกลพิการก็ยิ่งยากไปใหญ่นะครับอันนั้นสร้างด้วยบุญมหาศาลจริงๆนะ ดังนั้นท่านต้อง เข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นมนุษย์นั้นเป็นได้เพราะใจสูง มาลุ้นกันต่อไปมาลุ้นกันต่อไปนะครับรอบนี้จะเป็นเครื่องบินทะยานฟ้าหรือไม่นะครับเราเดินตามระบบสยบกำไร ได้อย่างต่อเนื่องนะครับ เราจะต้องทำกำไรให้ได้ถึง 1,500 นะครับเริ่มต้นที่ ทุน200กว่าบาทนะครับ นะมาลุ้นกันว่าจะทำได้หรือไม่นะครับในช่วงระยะเวลาไม่นานนะครับประมาณ20นาทีต่อจากนี้ไปเราจะต้อง ยุติสงครามให้ได้นะครับตามเป้าหมายนะครับตามเป้าหมายอยู่ที่ไหนก็เสี่ยงในบ้านก็เสี่ยงนอกบ้านก็เสี่ยงนะครับเล่นหวยก็เสี่ยงนะครับเล่นหุ้นก็เสี่ยง นะ บางทีนอนอยู่ในบ้านอยู่เฉยๆ คือบ้านพังลงมาทับตายเฉยเลยนะครับอันนี้นะ แขวนเปล ไปแขวนกับเสาที่มันไม่แข็งแรงนะครับ แกว่งไปแกว่งมาแกว่งไปแกว่งมาสุดท้ายตายนะครับอันนี้ คือมันไม่เที่ยงนะฮะ ดังนั้นต้อง ดูแลตัวเองระมัดระวังหน่อยนะครับอย่าประมาทนะครับ บางทีจิ้มฟันก็เสือกตายก็มีนะครับอันนี้นะมันเอาแน่นอนไม่ได้ครับชีวิตคนเราเนี่ย บางครั้งมันไม่น่าตายแต่ก็ต้องตายนะ มันถึงเวลานะดังนั้น เราต้องดูแลตนเอง ไม่ต้องไปฆ่ากันไม่ต้องไปอิจฉาริษยากัน นะ โกรธคือโง่โมโหคือบ้าอิจฉาริษยาคือทั้งโง่ทั้งบ้าพวกนี้นะ คนเรามันจะตายอยู่แล้วมันจะ ไปฆ่ากันทำไมไม่ถึง100 ปีหรอกนะ ปล่อยให้มันตายโดยธรรมชาติดีกว่านะ มา trade หุ้นกันนี่มา trade หุ้นจะเป็นหุ้นหรือเป็น อะไรก็แล้วแต่คู่สกุลเงินคริปโตอะไรพวกนี้เราก็ทำกำไรได้นะครับโอเครอบนี้จะได้ไหมเอ่ย โอเคก็ได้กลับคืนมาบ้างไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรนะก็มีบ้างนะครับ แพ้บางครั้งก็สูสีนะครับ win-win ทั้งคู่นะ แต่เราเป้าหมายของเราคือ 1,500 นะครับยังไงเรา จะต้องวิเคราะห์อย่างรวดเร็วและ รอบคอบนะครับอย่าประมาทวิเคราะห์กันหน่อยวิเคราะห์กันหน่อย นะ รอบนี้จะเป็นอะไร เครื่องบินหรือจระเข้อาปาก ลุ้นกันหน่อยลุ้นกันหน่อย เป็นไร โอเคจระเข้อาปากครับแม่นยำที่สุดในโลกเช่นเดียวกันนะครับวิเคราะห์แล้วมันต้องเป็นจระเข้อาปากเท่านั้นนะครับ ลุ้นกันเลยว่าจะเป็นจริงไหม ขึ้นไปเพื่อจะลงนะครับไม่เป็นไรครับยังมีเวลาสบายๆเลยนะครับ อย่าขึ้นไป นะครับ ไม่หวั่นครับเพราะกำไรเรามีอยู่แล้ว นะครับ อย่าลืมครับ ท่านใดสนใจเข้าเรียนรู้เทคนิค ที่นี่ที่เดียวครับที่ช่อง Sugati.com เท่านั้นนะครับมาลงมาลงมาลงมาจระเข้อ้าปากแล้วเนี่ย มันต้องลงอย่างเดียวอะครับลงอย่างเดียว ไม่เกี่ยวกับใครนะครับ วิเคราะห์แล้วต้องลง นะครับลงมาลงมา เทคนิคดีๆเทคนิคที่แม่นยำเช่นนี้นะท่าน อย่าไปลังเลสงสัยตัดสินใจเลยนะครับลงทุนเรียนรู้กันแล้วก็นำไป ฝึก trade กันนะครับเดินตามระบบครับรับรองครับสยบกำไรได้ทุกรอบนะครับ จะได้มากได้น้อยนะครับก็ ถือว่าเป็นกำไรนะครับ ชนะมากกว่าแพ้ก็ถือว่ากำไรเช่นเดียวกันนะครับอันนี้เรา ต้องเข้าใจตรงนี้นะครับ เดินตามระบบ สยบกำไรนะครับบรรลุถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้นะครับโอเค รอบนี้เป็นยังไงเดี๋ยวมาลุ้นกันเห็นไหมครับขึ้นเป็น 1,021 แล้วนะครับ รอบต่อไปครับรอบต่อไปยังคงเป็นเครื่องบินทะยานฟ้าครับ เครื่องบินทะยานฟ้ารอบนี้เครื่องบินทะยานฟ้า โอ้ ได้ไหมรอบนี้ ลุ้นกันก่อน ขึ้นทันไหม ดิ่งลงไหม โอกาสยังมีไหมเอ่ย โอกาสยังมีไหม ยังมีเวลานะสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร ขึ้นทันไหมขึ้นทันไหม ถ้าขึ้นไม่ทันเดี๋ยวเราจัดรอบหน้า รอบหน้าเราเอาคืนนะ ดูก่อนดูก่อนให้โอกาสมัน ขึ้นทันไหมขึ้นทันไหม ขึ้นทันไหมเอ่ย ขึ้นไม่ทันใช่ไหม ดูท่านิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวทันไหมเอ่ย อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ทันไหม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 อีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโอ้โห รอบนี้แพ้มันโอเคครับ เสียไป105 บาทไม่เป็นไรครับรอบนี้จัดคืนครับเอาคืนเลยครับรอบนี้จระเข้อ้าปากครับ รอบที่แล้วแพ้มันรอบนี้เรา ขอคืนแล้วกันนะครับ ขอคืนขอคืนนะครับ ขอคืนขอคืนอ้าวมาลุ้นกันว่าจะเป็นจริงไหม ลงมาลงมาลงมา จระเข้อาปาก อ้าปากแม้ว่าอ้าไม่กว้างแต่มันก็คือการอ้าปากของมันนะครับ รู้เลยนะครับ มันจะไปไหนซะได้ล่ะครับ เราเดินตามระบบให้มากที่สุดนะครับ เดินตามระบบให้มากที่สุดอยากรู้ว่าระบบเป็นยังไงเข้ามาเรียนรู้กันที่นี่ที่ช่อง Sugati.com เท่านั้นนะครับท่านทั้งหลายชาวโลก ผู้ที่ยัง งมหาเทคนิคดีๆ นะตัดสินใจด่วนมาครับมาเรียนรู้ที่นี่ที่เดียวนะครับที่ช่อง Sugati.com เท่านั้นอ้าวขึ้นมาเป็น 1,098 แล้วครับตอนนี้นะ 1,098 แล้วนะครับ มาลุ้นกันเลย โอเค ยังคงเป็นจระเข้อ้าปากนะครับลงยาวด้วยสิ ลงยาวด้วยใช่ไหม เป็นของเรานะ ยึกยักยึกยักยึกยักแหม นะจะขึ้นก็ขึ้นไป จะลงก็ลงมานะครับเราไม่หวั่นอยู่แล้วครับนะไหนดูสิ ยังมีโอกาสยังมีโอกาส ขึ้นไปครับอยากขึ้นไปเดี๋ยวเรา ไปเอาคืนนะครับ เดี๋ยวมันก็ลงมาคิดว่าอย่างนั้นนะเดี๋ยวมันจะลงมาเอาลงมาไหมลงมาจริงๆด้วยเอาลงมาจริงๆด้วยเอาลงมาลงมาลงมารอบที่แล้วนะครับ รอบที่แล้วรอบที่แล้วโอเคได้ไหมได้ โอเคเห็นไหมเอาขึ้นมาเป็น 1,159 แล้วครับ ต่อไปครับรอบต่อไป จะเป็นอะไรเอ่ย ลุ้นกันหน่อยวิเคราะห์อย่างรวดเร็วสายตาต้องไวโอเคจระเข้อ้าปากครับจระเข้อ้าปากจระเข้อ้าปาก สุดยอดจริงๆ อย่าลืมครับอย่าลืมมาเรียนรู้กันที่นี่ที่เดียวนะครับตัดสินใจมาเลยนะ พ่อแม่พี่น้อง ชาวโลกทั้งหลายนะครับ จะไปงมหาเทคนิคทำไมล่ะที่นี่มีให้แล้วนะครับ เอาไป เรียนรู้เอาไป trade กันเลยฝึกบ่อยๆฝึกสังเกตบ่อยๆนะครับ แล้วก็มีกลุ่มนำ trade นะครับ ท่านใดสนใจเข้ากลุ่มนำ trade ก็ ต้องมาเรียนรู้ก่อนนะครับ จะได้ไปในทิศทางเดียวกันนะครับ จะได้ใช้เทคนิคอันเดียวกันนะครับ จะได้สื่อกันรู้เรื่องไป บรรลุวัตถุประสงค์เป้าหมายเช่นเดียวกันนะครับ โอเคขึ้นมาเป็น 1,281 แล้วนะครับ เราก็จะไปจัดคืนครับดูกันวิเคราะห์ก่อนวิเคราะห์ไป 70 บาท เอ้ารอบนี้จัดคืนครับ จระเข้อ้าปากครับ รอบที่แล้วเสียไป 70 รอบนี้เอาคืนอีกเท่าตัว ฮะ มาเลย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 โอ้ยสบายเลยเป็นของเราเป็นของเราดูแล้วเดี๋ยวมันจะลงมาครับ ลงมา ลงมายังไงก็ต้องลงครับรอบนี้ยังไงมันก็ต้องลงนะ ขึ้นไปเลยเดี๋ยวลงตอนท้ายๆเชื่อสิคอยดูนะ คอยดู มันจะขึ้นไปได้สักกี่น้ำคอยดูนะยังมีเวลายังมีเวลาคอยดูนะ เดี๋ยวมันจะลงมาเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ลงมาไหม ลงมาไหม กระชากลงมา ลงมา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 เลย อีกนิดเดียวลงมาลงมา ไหวไหม ลงมาไหมไหวไหม เห็นไหม ขึ้นไปยังไงก็ต้องลงนะจระเข้อ้าปากแล้วเนี่ยครับได้ไหมรอบนี้อีกนิดเดียวนะนิดเดียว โอเคครับขึ้นมาเป็น 1,394 บาทเรียบร้อยครับต่อไปรอบต่อไปใกล้ถึงเป้าหมายแล้วนะ นิดเดียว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 โอเคครับรอบนี้นะครับ ทุกครั้งนะครับที่ท่าน trade นะครับท่านจะต้อง วิเคราะห์ ประเมินสถานการณ์ให้ดีนะครับนะ ประเมินให้ดี อย่างรวดเร็วสายตาต้องไวนะครับ สายตาต้องไวมาเรียนรู้กันมาเรียนรู้กัน นะประมาณตนนะครับ อย่าคิดว่าตนเองมีทุนเยอะนะครับ ต้องประมาณตนอย่าประมาทนะครับ ตายได้ตลอดนะครับผมบอกไว้เลยนะครับตายได้ตลอดนะครับ อย่าชะล่าใจอย่าคิดว่าตนเอง เคย trade มาแล้วเคยทำมาแล้วหลายปีนะครับ แต่ถามว่ากำไรมีไหมนะครับ3วันดี4วันไข้หรือเปล่านะครับเอารอบนี้เป็นของเราครับขึ้นมาเป็นเท่าไหร่ครับโอ้ เรียบร้อยครับ1ถึง 1,547 บาทเรียบร้อยครับไม่ขอไปต่อนะครับขอหยุดไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย